まさか。
よっしゃ変身。
ジョーカー。
ครับสวัสดีครับผมมินิสุริการ POOM REVIEW TOYS กันอีกเช่นเคยนะฮะก็ในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวชินโคโจเซโฮ kamen rider w fang joker นั่นเองนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งร่างที่ค่อนข้างเท่ครับก็ เดี๋ยวก่อนรีวิวเนี่ยขอเกริ่นนิดนึงจริงๆเนี่ยผมกำลังทำคลิปเปรียบเทียบ Real Rising Hopper อยู่นะกับ Rising Hopper เนี่ยแต่เกิด accident นิดนึงคือมันพัดหล่นลงมานะครับทำให้เขาเนี่ย มันเกิดอาการเบี้ยวแตกเกือบหักอะนะผมขึ้นฝ้าเลยอะนะผมก็เลยแบบต้องส่งไปให้ทาง MHC ช่วยแก้นะผมแต่พอได้มาตอนแรกคือมันกลับมาอยู่ที่บ้านผมแล้วแต่ว่า ถ้าลงตอนเนี้ยก็คงแบบไม่มีคนสนแล้วแหละคือแบบทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างเพราะว่าทุกคนก็ น่าจะดูจากรีวิวช่องอื่นไปค่อนข้างเยอะแล้วผมก็เลยไม่ทำแล้วมารีวิวตัวอื่นดีกว่า ก็ช่วงนี้นะผมกำลังอินกับซีรีส์ดับเบิลเพราะว่าหลังจากได้ตัวร่างหลักกลับมา ก็เริ่มตามเก็บเลยนะครับก็ตัวนี้จะเป็นกล่องอีกหนึ่งกล่องที่ได้หลังจากไอตัวร่างหลักนะครับก็คือแฟงโจ๊กเกอร์นั่นเองซึ่ง ร่างเนี้ยตอนที่ปรากฏในซีรีส์ครั้งแรกเนี่ยคือแม่งโคตรเท่นะโคตรเท่เลยต้องหามาเลยนะ ก็ราคาไม่ได้สูงเกินไปนะ ยังโอเคอยู่ โอเคช่างมันเดี๋ยวมาดูรายละเอียดในตัวของกล่องกันก็ตัวนี้เป็นอย่างที่บอกเป็นในลายของชินโคโจเซโฮนะครับหรือคือ 2.0 ก็ไม่ทำให้เราผิดหวังอยู่แล้วนะลายนี้กล่องก็จะเหมือนกับตัวอื่นเลยนะครับหน้ากล่องก็จะเป็นตัวแฟงโจ๊กเกอร์นะครับเป็น artwork แล้วก็เป็นโลโก้บันไดกับทามาชิตัวนี้ออกมาตอนปี 2018 นะครับก็ ออกมานานละแล้วก็เป็นโลโก้ยังเป็นโลโก้แดงอยู่นะครับด้านข้างกล่องก็จะเป็นตัว Kamen Rider Double Fang Joker นะครับเป็นชื่อ ด้านล่างเป็น Figuarts นะครับอีกข้างนึงเป็นชื่อเช่นกันอีกด้านบนก็จะเป็น โลโก้ Figuarts นะครับ ด้านหลังจะเป็นตัวอย่าง action นะครับก็ บอกว่ามีอะไรมาให้เราเล่นบ้างนะก็โอเคเพื่อการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูถาดด้านในกันดีกว่านะผมว่ามีอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับผมก็เขย่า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 ฟึบนี่ ก็ นี้ก็จะเป็น คู่มือนะครับ นี่ ก็ในกล่องก็จะมี ตัว figure มาให้1ถาดนะครับก็อย่างที่รู้กัน 2.0 มี2ถาดนะครับก็ถาดแรกจะเป็นการเก็บตัว figure นะ ส่วนอีกถาดจะเป็นอุปกรณ์ก็อุปกรณ์ค่อนข้างเยอะเลยเนี่ยพวกมือเนี่ยเยอะมากนะครับก็ มี อาวุธก็เยอะเช่นกันครับ ก็ตรงนี้จะเป็นไก่ memory นะก็แยกมาให้นะครับก็มือมีเยอะเลยอะนะเนี่ยอุปกรณ์ดิ คือตัวนี้เล่นสนุกมากนะครับ ใครยังไม่มีแนะนำคนไปหานะโอเคครับในถาดก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูตัว figure กันนะครับผม นี่นะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Kamen Rider Double Fang Joker นั่นเองนะครับก็ สวยงามนะครับสวยงามมาก ตัวนี้ดีไซน์เนี่ยเท่อยู่แล้วนะครับดูดุดันอ่ะเป็นร่างเดียวเลยมั้งของดับเบิลเนี่ยที่ดูดุดันที่สุดนะครับนี่ร่างนี้ ก็ สวยงามครับก็ร่างนี้เนี่ย จะ เป็นฟิลิปเป็นคนบังคับซะส่วนใหญ่นะร่างกายเนี่ยจะเป็นของฟิลิปนะครับส่วนตัว อีกสมองอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นของโชทาโร่เนาะก็อย่างที่รู้กันนะครับก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับก็ดวงตาสีแดงสดมากนะครับสวยงาม เขาสีเงินแหลมนะครับนี่ระวังด้วยนะตัวเนี้ยเขาเนี่ย แหลมมากถ้าหล่นเนี่ยหักแน่นอนนะครับก็ระมัดระวังเลยนะเพราะว่าผมโดนกับ Real Racing Hopper ไปแล้วนะผม แย่มากโอเค ก็ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสีขาวนะก็สีขาวเนี่ยควรระวังเลยคือ ตัวสีขาวไม่ว่าจะเป็นดีเคดหรือว่าตัวนี้หรือทุกตัวนะผม มันจะเหลืองค่อนข้างง่ายนะครับก็แนะนำให้อย่าไปโดนแสงแดดมากนะครับไม่งั้นมันจะเหลืองนะฮะ ก็ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็ยังดูขาวอยู่นะครับก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ แล้วก็เนี่ยตามเกาะอะไรก็จะมีแบบหนามเนี่ยแหลมเต็มไปหมดเลยเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันครับอันนี้ก็เป็นโจ๊กเกอร์ฝั่งของโจ๊กเกอร์นะครับ ประมาณนี้ รายละเอียดตรงหน้าอกก็ สวยงามแบ่งออกมาได้ชัดเจนครับนี่ดูสีนี่คือยังดีอยู่เลยถ้าเป็นบันไดฟ้าคงต้องมีแบบสีหลุดอะไรประมาณนี้สักจุดหนึ่งอะนะฮะ เข็มขัดนะครับ Double Driver นะครับก็ไกอาร์เมมโมรี่เนี่ยยังอยู่ในถาดอุปกรณ์อยู่นะครับก็เดี๋ยวผมจะนำมาติด ตอน ท้ายๆคลิปให้นะก็ตรงนี้จะเป็นที่ สล็อตใช้ท่าไม้ตายนะครับ Maximum Drive นั่นเองส่วนสายเข็มขัดก็ประมาณนี้ รายละเอียดเข็มขัดสาย Double เนี่ยคือสวยอยู่แล้วนะครับ มาดูช่วงขาบ้างช่วงขาก็ไม่มีอะไรนะครับก็รายละเอียดของ Double เนี่ยมันเป็นตัวที่รายละเอียด ไม่ค่อยเยอะมากนะครับคือดีไซน์มันจะออกไปทางโชวะ อยู่ประมาณนึงแล้วก็ มีความทันสมัยอยู่ นะครับรายละเอียดเลยมันจะไม่ได้มีแบบพวกเกาะอะไรมาเยอะมากนะครับนี่ ช่วงขานี่ก็เป็นลายนะครับนี่ มีหนาม อะไรอย่างนี้นะครับก็สวยงาม ประมาณนี้นะครับ ช่วงใต้เท้าก็ประมาณนี้ ด้านหลังครับโอเคครับรายละเอียดประมาณนี้นะครับผมก็ ยังอยู่ในช่วงที่รายละเอียดไรเดอร์เนี่ย ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายเหมือนกับสมัยนี้นะ ก็โอเค แต่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไรเดอร์ที่ดีไซน์เรียบ แต่เท่ในตัวนะครับ ก็มาดูจุดขยับกันจุดขยับนะครับก็หัว เงยได้เยอะมากนะครับก้มก็ได้เยอะหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยไม่ติดแน่นอนครับไม่มีเกาะอะไรมาบังนะครับ ช่วงแขนก็หมุนได้นะครับได้รอบ กลางได้90องศานะครับเกินด้วยซ้ำนะนี่ ต้นแขนหมุนได้นะครับนี่ ต้นแขนหมุนได้ ศอกพับปึ๊บ มือหมุนได้หมดนะครับพับเข้าพับออกได้ ช่วงตัวก็สามารถก้มโหเยอะมาก เอ็นไปข้างหลังก็ได้เยอะหมุนได้เยอะนะครับ ก็ไม่ติดอะไรเลยนะครับผม ช่วงต้นขาก็แน่นอนเป็น body รุ่นใหม่นะครับ 2.0 ไม่ยกขาได้ไม่ต้องกลัวอะไรเลย ฟึบ กลางต้นขาหมุน เข่างอฟึบ ช่วงเท้าหมุนปลายเท้าจิก หัก ซ้ายได้ นี่สวยงามมาก โอเคครับจุดขยับก็ ประมาณนี้ครับก็ดีจุดขยับซีรีส์ดับเบิลเนี่ย ดีทุกตัวอยู่แล้วนะครับ น่าจะมีแค่ Excel ตัวเดียวมั้งที่มันดูติดๆไปหน่อยนะครับแต่ที่เหลือที่เป็นดับเบิลเนี่ยคือขยับดีหมดนะครับก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวอุปกรณ์ดีกว่านะครับว่ามีอะไรมาให้เราเล่นกับตัว Fang Joker กันบ้างนะครับผมแน่นอนครับสิ่งแรกเลยคือเราต้องเอา Gaia Memory เนี่ยมาใส่ที่ตัวของดับเบิลกันก่อนนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ามันค่อนข้าง เล็กเลย แล้วก็มัน ไม่มีล็อกอะไรเลยนะครับคือมันสามารถหลุดได้ตลอดเวลาก็ต้องระวังด้วยแหละเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น โจ๊กเกอร์นะครับก็ รายละเอียดสวยงามเหมือนกับในซีรีส์เลยนะครับก็ค่อนข้างเล็กก็ระวังหายด้วยอันนี้จะเป็นตัวของแฟง นะครับนี่ ก็รายละเอียดตรงหัวไดโนเสาร์ก็ทำออกมาได้ดีเลยนะครับ สวยงามนะครับนี่ ถ้าเกิดมันทำให้มันแปลเป็นไดโนเสาร์ได้นะแม่งโคตรล้ำอ่ะ แต่เข้าใจแหละเพราะว่ามันค่อนข้างเล็กนะ ก็ที่ใส่ก็ไม่มีอะไรนะก็ใส่เหมือนกับในซีรีส์เลยก็คือนี่ ใส่ ปั๊บ นี่โจ๊กเกอร์ อันนี้ก็ฟังคือ โอเคประมาณนี้ นี่ครับฟังคือโจ๊กเกอร์ นี่สวยงาม สวยเลยรายละเอียดดีเลยนะนี่พอใส่แล้วดูดิ โคตรเท่อะนะผม ต่อมา อะไรอีกวะเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปเลยมือ คงไม่ต้องเปลี่ยนนะเพราะว่า เราเปลี่ยนให้ดูกันทุกคลิปแล้วคือไม่มีอะไรเลยมือ ก็ มาที่การเปลี่ยนว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีมันต้องถืออาวุธนี่หว่า จะบ่นทำไมวะเนี่ย นี่นะครับคือใบมีดที่ติดอยู่ตรงหัวไหล่ของแฟงนะครับก็ภายในเรื่องคือมันเป็นได้ทั้งมีดแล้วก็เป็นบูมเมอแรงนะครับคือเอาไว้ปาใส่ศัตรูได้นะครับ ก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยว ใส่ให้ดู ก็ เอามือถืออาวุธมานะครับ นี่มือถืออาวุธไปนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ เปลี่ยนกับมือ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ อึ๊บโอ้ย อึ๊บ โอเคประมาณนี้ แล้วก็เอาอันนี้ใส่ นี่ประมาณนี้นะครับก็จะได้ละ อุ้ย นี่ ประมาณนี้นะครับผมก็ทำให้แฟงถืออาวุธได้ประมาณนี้ โอเคต่อมาเลย ก็คือช่วงเกาะไหล่เนี่ย ก็ จะเป็นชิ้นนี้นะครับผม ก็ แกะออกมาแบบนี้นะครับก็ค่อยๆแกะนะ ก็จะเป็นบอลจอยแบบนี้นะครับก็แกะออกมาแล้วก็เอาใหม่ใส่เข้าไปนะไม่มีอะไรนะผม แต่เวลาใส่เนี่ยไก่อาร์เมมอรี่มันจะชอบหลุดออกมานะ แล้วก็ตรงหัวไหล่เนี่ยใส่ค่อนข้างยากนะครับ ก็ดูดีๆแต่แหละ ก็ขออภัยนะครับผมใส่ไม่สะดวกจริงเพราะว่ามันใส่ค่อนข้างยากนะเพราะว่าด้วยความที่ว่า ไอ้เวลาแกะเนี่ยตรงหัวไหล่เนี่ยมันขยับค่อนข้างง่ายนะครับมันไม่เชิงหลวมนะแต่มันแค่ขยับง่ายเฉยๆอะแล้วเวลาเราใส่เนี่ยเดือยมันจะชอบเดี๋ยวหันซ้ายหันขวาบ้างนะครับมันเลยใส่ค่อนข้างยากแต่หลักๆเนี่ยไม่มีอะไรครับแค่เอาเดือยใส่เข้าไปให้ตรงรูแค่นั้นเองนะครับก็ ประมาณนี้เท่านี้ก็จะได้ละ แล้วก็นี่ผมไม่ต้องเปลี่ยนแล้วเนาะผมใส่แม่งมาเลยแล้วกันขี้เกียจถอดเข้าถอดออกนะ ก็อันนี้ต่อมาก็จะเป็นช่วง ข้อมือนะครับก็นี่ เราก็ต้องดึงอันเก่าออกฟึบ แล้วก็เอาอันใหม่เนี่ยใส่เข้าไปนะครับนี่จะเป็น ตัวใบมีดเนี่ยอยู่ตรงแขนนะครับ ก็ ใส่เข้าไปฟึบประมาณนี้ ได้ละ แล้วก็มือใส่หน่อยนะครับ ฟึบ แล้วก็ข้อเท้านะครับก็ไม่มีอะไรเลยดึงข้อเท้าเนี่ยดึงส้นตีนมันออกมาเลยนะผม แล้วก็ เอาอันนี้เก็บไว้นะครับ แล้วก็นำอันนี้ ออกมาใส่นะครับก็ โฟกัสนิดนึงโอเค ก็นำมาใส่นะครับตรงนี้ ฟืบ แล้วก็นำเท้าใส่กลับที่เดิมนะครับ ก็นี่เรียบร้อยละ นี่ คือในเรื่องอ่ะมันไม่มีหรอกนะถ้าผมจำถ้าผมก็ดูครบทุกตอนแล้วนะ คือภายในเรื่องเนี่ยมันไม่มีแบบว่าที่แฟงมันจะใช้ท่าแบบ เนี่ยเอาใบมีดทั้งหมดติดอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็มาใช้ทำอะไรสักอย่างอ่ะคือไม่มีนะแต่ไม่รู้ทำไม หลังกล่องมันถึงมีวะ เนี่ย ถ้าดูเนี่ยคือหลังกล่องเนี่ยมันจะมีรูปหนึ่งนี่รูปนี้นะโพสต์นี้ เนี่ยมันใช้ท่านี้นะฮะแต่ว่า ในเรื่องเนี่ยไม่มีนะผมแต่ก็สวยไปอีกแบบดูเท่ไปอีกแบบนะครับดูดันไปอีกแบบเลยอ่ะเนี่ย นะฮะ นี่ โคตรเท่นะครับ ก็หมดกล่องแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปฟังสรุปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ เพิ่มเติมนิดนึงพอดีถ่ายดึกแล้วมันชอบลืมเล็กๆน้อยๆนะโทษทีนะครับผมขอโทษด้วย คือ ลืมในส่วนของ จุดเล็กๆนะครับก็คือ ตัวของ Gaia Memory เนี่ยเราสามารถให้ดับเบิลเนี่ยถือได้นะครับ นี่อย่างเช่น ถือ joker นะครับนี่มันจะมีมือหนึ่งที่สามารถถือได้นะครับ เราก็ให้ดับเบิลมันถือ นี่ ประมาณนี้นะครับ คือทำให้ดับเบิลเนี่ยมันถือ ตัวของ Gaia Memory ได้เท่านั้นแหละนะครับโอเคจบจริงๆแล้วเดี๋ยวเราไปฟังสรุปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิวเจ้า s.h.figuarts ชินโคโชเซโฮ Kamen Rider Double Fang Joker ตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งตัวนะครับ ที่แฟนๆ Rider Double เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับใครยังไม่มีเนี่ย กดได้เลยนะครับตัวนี้คุ้มราคามากคือคุ้มกว่าร่างแรกอีกอะ คือร่างแรกเนี่ยมันไม่มีอาวุธอะไรมาให้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นร่างที่แบบใช้เตะต่อยเป็นหลักนะแต่ร่างเนี่ยใช้คมเขี้ยวเล็บเป็นหลักนะครับคือมีความเท่อยู่ละนะฮะ แล้วก็ ราคารุ่นราคาถ้าใครเก็บตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยตั้งแต่เมื่อ 2-3 ปีก่อนอะช่วงที่ Fang Joker ออกใหม่ๆจะถูกมากราคาเนี่ยอยู่ประมาณ 1,800 เองคือเป็นตัวสินค้าธรรมดา 1,800 2,000 เนี่ยประมาณเนี้ยนะฮะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่คุ้มแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ราคาก็ ค่อนข้าง ทรงๆนะไม่ได้สูงมากแล้วก็ไม่ได้ถูกมากนะครับก็อยู่เรท2 กว่า2ปลายๆถึง3ต้นๆอะไรเงี้ยนะฮะประมาณนี้นะครับที่ผมเห็นนะก็จะประมาณนี้ แต่ราคาญี่ปุ่นก็จะแพงแพงเลยนะครับอันนี้ผมขอไม่บอกแล้วกันยังไงถ้าใครอยากรู้ลองไปหาเอานะครับ ก็ ตัวนี้ความสวยเนี่ยเอาไปเต็ม10เลยสวยอยู่แล้วนะครับแล้วก็รายละเอียดไม่ต้องพูดถึงเหมือนในซีรีส์เลยนะครับสูง 2.0 เนี่ยไม่ทำให้เราผิดหวังอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ช่วงนี้คือจริงๆเนี่ยผมกะจะรอของพีนะแต่แม่งไม่มาสักทีนะครับก็เลยแบบ ไอ้พวก Caliber Decade Complete เนี่ยไม่มาสักทีนะไม่มาสักทีก็เลยแบบงั้นเดี๋ยวทำรีวิวตัวที่เพิ่งได้มาใหม่ ไปก่อนละกันนะครับก็คือพวกดับเบิลนะครับก็เนี่ยผมมีเกือบครบแล้วขาดอย่างที่บอกคือขาดแค่2ตัวคือโจ๊กเกอร์กับสกันนะครับก็ถ้าของพีไม่มาอาจจะต่อด้วยดับเบิลยาวๆเลย มอเตอร์ไซค์ก็มีนะครับก็อาจจะรีวิว Eternal อะไรเงี้ย ของแรงไปเลยนะครับก็ ยังไงเราติดตามฝากติดตามด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาลงคลิปใหม่มาเนี่ยทุกคนจะได้ไม่พลาดและรับชมก่อนใครนะครับ โอเคครับผมสำหรับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
他にないそうつまり愛のに
出会う時奇跡よと
So we can make it.
ダブルを探せ。